สนับสนุนโดย King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์รับของได้ที่สนามบิน Just for you ผู้ช่วยคอยสรุปบัญชีให้ ยิ่งใช้ยิ่งรู้ใจยิ่งรู้ทุกยอด เอส ซี บี Easy รู้ใจทุกคุณ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
เอาละฮะเดี๋ยวเราตามหลวงพ่อไปนะครับไปด้านในกันครับ
วันนี้ได้รับโอกาสที่ดีมาก
โอ้โหยิ่งเราเดินเข้ามาใกล้นะคุณผู้ชมยิ่งรู้สึกได้ถึงความใหญ่จริงๆนะ
เย็นไหม
เรามองไกลๆเนี่ยเราว่าใหญ่แล้วมาใกล้ๆนี่คือใหญ่มาก
อ่าฮะ
โอ้สวยมากเลยวิวตรงเนี้ย
อ๋อ ก็ตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นพระพุทธรูปแบบตันๆ แต่ไม่ใช่ ข้างในคือมีทำ
ใช่
ฮะ
เป็นอย่างอื่นน่ะคุณผู้ช่ม
ใช
เป็นที่ห้องโถงสำหรับส
โอ้โ
โอ้
วด
ห
โหใหญ่มาก
ข้างในใหญ่มากอ่ะ
ฮะ
เออ
ทีนี้มันไปหมดกับโครงสร้างเนี่ย
ครับ
ใช่ <laughs> ตรงนี้เป็นหัวใจ
นี่ไง
อ๋อ
ฮะฮะเป็น
หัวใจพระพุทธเจ้าเหรอ
ฮะฮะ
โอ้ครับ
คะ
โยมอธิษฐานแตะ และก็อธิษฐานขอให้คิดอะไรสำเร็จ
ครับ
และเป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้สำเร็จ
อืม
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สกาเลนะ
ทางรายการคุยยกบ้านมูยกสยาม ถือว่าเป็นบุญสูงสุดที่หลวงพ่อสมชายปุญญมโน ได้พาชมภายในองค์พระนอนด้วยตนเองแล้ว ก็ยังให้พรอีกด้วย ทางรายการก็ขอพรนี้จงไปสู่คุณผู้ชมทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าด้วยค่ะ
ตอนแรกตรงไหนนะคะที่หลวงพ่อบอก
นั่นนะฮะที่เป็นโขดทั้งหมดเนี่ย
เป็นโขดอ๋
แต่
อ๋อที่เป็น
อ่า
อ
เนิน
จากตรงนี้ยาวไปเลยเหรอครับที่ไม่ได้ระเบิด
เนี่ยเนี่ย
มีมีมีอยู่ก้อนหนึ่งมีกลุ่มใหญ่หนึ่ง
อืม
อ่ามีกลุ่มใหญ่หนึ่ง อ่า
แล้วไงคะ เราก็ต้องใช้เดินเดินขึ้นไป เพราะว่าจริงๆ
อ่า
ตอนแรกคือถ้ากระเบิดมันก็จะเดินง่าย
อ่าก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้
อืม
ค่ะ
ตรงนี้โยมที่เป็นปากทางที่ ที่ เด็กหายเข้าไปนะ
ตรงนี้เหรอฮะ
เนี่ยเนี่ยซอกเนี่ย
ซ่องไหนนะเจ้าคะ
เนี่ยซอกเนี่ย
ประตูนี้
ซ่องตรงนี้เหรอ
ครับประตูเนี่ยอะไรโยมที่
ที่เด็กหายไป
ที่เด็กหายเข้าไปก็เมื่อก่อนก็เป็นเป็นชั้นลงมาอย่างนี้ฮะ
ครับ แล้วเด็กก็บอกว่าออกมาจากประตูนี้เหรอฮะตอนกลับ
อ่าออกประตูนี้ฮะแต่เวลา
มีคนมาส่ง
ค่ะมีส่งมีคนมาส่งออกมาจากประตูนี้
โอ้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเป็นเป็นองค์พระนะฮะหลวงปู่
ฮะฮะ หลวงปู่หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ใหญ่เทพโลกุดร
อ
ครับ
ฮะ
ืมทำไมถึงต้องเป็นหลวงปู่ใหญ่ล่ะคะหลวงพ่อ
หลวงพ่อมีความผูกพันกับท่านนะ
ครับ
เวลาบางทีปฏิบัติเราติดขัดบางทีท่านก็มาบอกอย่างนี้นะ
อ๋อ
ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะปิดด้านหลัง ด้านหน้าก็ถือไปแล้วแต่ด้านหลังนี่ยังมีช่องโหว่อยู่
อันนี้นะ
วันนี้โชคดีมากเลยพี่ก๊อฟ
ใช
ใช่
น้องอิ่มว่า
่
หลวงพ่อแบบมานำ
อืม
น่ารักที่สุด
เดินเองอ่
ใช
เลย
่
ะเราหวังว่าเราจะได้กลับมาที่นี่อีกในเวลาที่ทุกอย่างตรงนี้ให้มีความเรียบร้อย
ใช่
ค่ะ
เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นต้นบุญในการที่จะได้ช่วยนำบุญคุณผู้ชมทางบ้านคุยยกบ้านมูยกสยามหรือใครได้โชคได้ลาภอะไรจากในรายการมูยกสยามที่ขอให้คุณผู้ชมได้โชคได้ลาภนะ
ครับ ครับ
เออแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมแบ่งมาช่วยกันทำบุญด้วย
ใช่
เนาะมาสร้างองค์พระด้วยกัน
อืม จริง
ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ช่วงสุดท้ายแล้วช่วงเท้าไม่ว่าเราทำนะคะ เราจะได้ไปในที่ดีๆค่ะ จะเดินมาที่ไหนก็มีแต่คนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ
เออ
มีแต่คนเมตตากรุณา การที่ได้มีโอกาสทำส่วนสุดท้ายเนี่ยปิดจ็อบงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
โอ
ให้เราได้มีโอกาสได้บอกลูกบอกหลานว่าพระองค์นี้เนี่ยแม่ช่วยสร้างนะ
้ ค่ะ ค่ะนะกราบนมัสการ
อาจารย์
กราบนมัสการ
ขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
กราบ
ค่ะ
หลวงพ่อสมชายนะคะ
ลาครับ ขอบคุณครับ
อืม
อิ่มบุญอิ่มใจมีความสุขที่สุด
จริง
สิ่งที่อยากฝากถึงทุกคนเลย ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ อยากให้มีศีลธรรมในจิตใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
อืม
เงินจะมีไม่มีปฏิบัติได้ด้วยตัวเองค่ะ เอาความดีไปแลก อย่างน้อยสิ่งที่เราจะเจอในข้างหน้าค่ะ ก็จะได้มีทางออก มาร่วมสร้างความดีปฏิบัติสิ่งดีๆ บ้านเมืองเราก็จะได้ลุกขึ้นยืนไปพร้อมๆกันค่ะ
อืม
อืม
นะแล้วพี่ก๊อฟเป็นไงบ้างวันนี้
ก็โอเคมีความสุขเหมือนเดิม
รู้สึกไงคะ เออพี่ก๊อฟใส่บุญนะ
ชอบมาวัดอยู่แล้วไง
อืม
เวลามาวัดมันก็แบบเหมือนได้ปลดปล่อย
เออ
สิ่งอะไรก็ตามที่มันแบบว่าหมกมุ่นอยู่ในตัวเราอะออกไปให้
ค่ะ
เออ
ค่ะ
หมดเลยแล้วก็เข้ามาด้วยสมาธิด้วยสติที่ดี
ใช่เวลาเขาอธิษฐานคุณผู้ชมนานมาก
ค่ะ
ต้องให้ผมพูดไหมว่าคุณนานหรือเปล่า
เออ นานมาก
ของทิพย์เขาอธิษฐานแป๊บเดียวครับยกเว้นเรื่องความรักอุ้ยรอครึ่งชั่วโมงอะเอากว่าจะเสร็จเอาเปลี่ยนเรื่องอะเนาะ
โอ๊ย มอบมะม่วงให้น้องอิ่มมะม่วงไทยทิพย์นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เออครับ
นะมอบให้กับน้องอิ่มด้วยนะคะ
อร่อยมากอย่าติดใจนะเตือนไว้ก่อน
อร่อยมากทั้งแบบรสชาติ original แล้วก็แบบว่าพริกเกลือยูสุ
ซื้อที่ไหนบ้างเนี่ย
โอ้ยตอนนี้นะก็มีทั้งที่ King Power ที่ Gourmet Market สยามพารากอนที่ Emporium The Mall แล้วก็ที่
โอ้
Foodland Big C ราชดำริโอ้หลายสาขาเอาเข้าไปดูเข้าไปดูได้
เอ อ ก็ขายดีก็ต้องขายหลายที่หน่อย
ขายดี
ขอบคุณนะค
ขายดีขอบคุณนะ
ค
ะ
คะและแน่นอนนะคะเรามาเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะมานำเสนอคุณผู้ชมได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
รับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคารธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กลัฟ
เอาละฮะชมเทปนี้แล้วนะครับก็มาร่วมกันสร้างบุญด้วยกันได้เนาะนี่คือการสร้างพระสร้างบุญด้วยกัน
อืม
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจร่วมทำบุญสร้างพระนอนองค์ใหญ่ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่ Facebook วัดป่าสว่างบุญเจดีย์ห้าร้อยยอดค่ะ
นะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ
นะครับ ค
อนุโมทนานะค
คะ นะข
รับ
ะ
อให้สิ่งใดที่ตั้งใจไว้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการสา
สาธุโอม
สาธุสาธุ
ธุ
เพียง
สาธุค่ะ
เออนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสัปดาห์หน้าค่ะวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงพลาดไม่ได้นะคะเปิดช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ก็กลับมาเจอกันนะคะกับรายการคุยยกบ้านมู
มูยกสยามวันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะสวัสดีครับขอบคุณครับอิมขอบคุณคร
ยกสยาม ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ น้องอิ่มขอบคุณนะขอบคุณนะคัะ
บ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทันสามารถตามรอยการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ แล้วอย่าลืมกด Subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
แตนได้แผ่นทองที่เขาติดเคสโทรศัพท์ หลังจากที่ได้มาปุ๊บก็ก็มี
คุณเอสุภชัย
คุณเอสุภชัย
เคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์เพลงให้
เออ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อฮะมีงานเกี่ยวกับ
ใช่
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเข้ามาตลอดเลย
ตรงนี้ก็จุดแรกเลยในการไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าต้นกำเนิดท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีอยู่ที่นี่
ฮะ เออ
เรื่องขายที่ดินเนี่ยจะมีประวัติมาขอที่นี่แล้วกลับไปขายได้เรื่องที่ดิน
โอ
เออ
เนาะก็เยอะก็เยอะ
้
Amarin Tiwi.